ครูใหญ่เปลี่ยนนาฬิกาใหม่อีกแล้วเหรอ
อุ๊ย ลิสาคิดถึงอ่ะ
ปิดเทอมเป็นยังไงบ้าง
อืมก็ดีนะแบบพ่อแม่
เลขที่ ยี่สิบสองธีรยา
มาค่ะ
เลขที่ ยี่สิบสามทิติรัตน์
มาค่ะ
ค่ะ โอเค คุณครูก็ขอต้อนรับเข้าสู่ปีการศึกษาใหม่นะจ๊ะ พอเปิดเทอมแล้วทุกคนก็ต้องมีชมรมอยู่ เพราะฉะนั้น ก่อนปิดคาบนี้ โปรดมาเช็คชื่อว่าทุกคนอยู่ชมรมไหนกันนะจ๊ะ ครูวางไว้ที่โต๊ะด้านหลังนะ
Puzzle Club อีกแล้วเหรอ ปีที่แล้วก็อันนี้อ่ะ แค่เรียนก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ครูสมชายก็ให้แต่แก้แต่รูบิกคิวบ์อ่ะ
เอาหน่าเพื่อน
นี่ใช่ชมรม Puzzle Club หรือเปล่าครับ อ่ารูบิก ใช่เลย พวกเธอกำลังสงสัยใช่ไหมว่าครูสมชายเขาไปไหน ครูสมชายเขาได้เกษียณไปแล้วครับ อ้อแล้วครูสมชายได้ให้พวกเราทำอะไรแล้วบ้างครับ อืม เราลองทำอะไรที่มันแตกต่างจากปีก่อนๆดีไหม ทำให้ชมรมของเรามันดีขึ้น ให้มันเท่ ให้มันคูล
ครูบอกให้พวกเราทำอะไรที่มันคูลๆพวกหนูก็เลยมานั่งคิด
พวกเราขอนำเสนอ High School Scavenger Hunt Festival ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาคำใบ้ไปซ่อนทั่วๆโรงเรียนเลยตลอดเทอมเลยครับ
ความคิดของพวกเราคืออยากจะชวนทุกคนในโรงเรียนมามีส่วนร่วมในเกมนี้ค่ะ
โดยที่เราจะส่งคำเชิญให้แต่ละคนแบบ personalize
แล้วผู้ชนะจะได้อะไรล่ะ
ได้ความสนุกครับ
เอ่อครูชอบความคิดของทุกคนนะ แต่ครูรู้สึกว่ามันต้องมีรางวัลให้เขาซะหน่อยอะเดี๋ยวเราลองไปคุยกับครูใหญ่ดูไหมเผื่อครูใหญ่จะสนับสนุนของรางวัลให้กับชมรมเราดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
อืม ดีนะ ถ้าลองไปเสนอดู
นักเรียนมาทำอะไรคะ
อ๋อ หนูอยากจะขอรายชื่อนักเรียนแบบมีอีเมลอะค่ะ
อ๋อได้จ้ะ เดี๋ยวครูปริ้นให้นะจ๊ะ รอสักครู่นะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ทุกคน พวกเธอต้องชอบอันนี้แน่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ขอชื่ออีเมลมาได้ชื่อพ่อแม่มาด้วยน่ะ
เฮ้ย
เจ๋ง
เฮ้ยจริงป่ะ นี่รีบมาดูห้องเราดิ
พี่โคตรกากเลยเนาะ
โอ้โห แต่ละคนกระดึดกระดึด
เฮ้ย ลิสาห้องเรามี ยี่สิบสาม คนไม่ใช่หรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
ไม่มีข้อมูลหาชื่อยังไงก็ไม่ขึ้น ยังกับไม่มีตัวตนงั้นอะ
วาลินที่แปลว่าน้ำ นัททีที่แปลว่าน้ำ แล้วชื่ออื่นล่ะ
อ๋อขอโทษนะครับนักเรียนที่ครูมาช้า เป็นไงบ้างเรื่องโปรเจกต์
ก็ค่อยๆกระเตื้องครับครู
อืม มีอะไรให้ครูช่วยบอกได้นะ
ครูคะ
ครับ
ยกตัวอย่างชื่อที่ไม่มีอยู่จริงหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อชื่อที่ไม่มีอยู่จริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แบบมีแค่ชื่อแต่ไม่มีตัวตนอยู่จริงอะครับ
อ๋อมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Paper Town ครับหรือว่าเมืองกระดาษเป็นเมืองที่ไม่มีอยู่จริงแต่เขาเขียนลงในแผนที่เพื่อใช้เป็นลายน้ำสำหรับผู้ที่ทำแผนที่ครับ แต่บางทีเขาอาจจะเขียนผิดก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
เอ่อแล้วเราได้ไปคุยกับครูใหญ่เรื่องของรางวัลหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
เมื่อกี้เหมือนครูเห็นครูใหญ่กำลังเดินกลับห้องนะครับ ใครไปถามก็ได้นะก่อนที่ครูใหญ่เขาจะไปที่อื่น
ครูชอบจังเลยจ้ะเวลาที่ชมรมเล็กๆมีกิจกรรมอะไรใหญ่ๆน่าสนุกแบบนี้นะ แต่ว่า ของรางวัลน่ะจะเป็นอะไรล่ะที่คิดว่าเหมาะสม
อืม ของในห้องนี้
ไม่ได้หรอกจ้ะของในห้องนี้นะจ๊ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ผู้ปกครองอะเขาเอามาให้กับทางโรงเรียนนะจ๊ะ
เอ่องั้นถ้าเป็น iPad ให้ผู้ชนะอันดับหนึ่งได้ไหมครับ
เฮ้ย iPad ได้เลยจ้าจริงๆจะให้ที่สองที่สามด้วยก็ยังได้เลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปทำเรื่องมานะเดี๋ยวครูจัดการให้
โอ้ได้ครับขอบคุณมากครับครู
ขอบคุณค่ะ
ไปเรียนกัน แหมน่ารักจริงๆเด็กเดี๋ยวนี้
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีโคตรอ่ะ เอ้า เป็นไรกันอ่ะ
มันไม่แปลกหรอ ทำไมผู้ปกครองต้องให้ของเรียนเยอะขนาดนั้นอะ
สำหรับการต่อต้านการทุจริตนะคะ เขามีโมเดลโมเดลหนึ่ง ชื่อว่าโมเดล Strong จิตพอเพียงต้านทุจริตนั่นเอง ซึ่งเขาใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นำมาประยุกต์ใช้เพื่อการต่อต้านการทุจริตค่ะ ตัวแรกตัว S
Sufficiency แปลว่าพอเพียงครับ
ถูกต้องค่ะ sufficiency แปลว่าความพอเพียงนะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัว T มีใครตอบได้คะอ่า
Transparent ค่ะ แปลว่าความโปร่งใสค่ะ
ความโปร่งใสถูกต้องค่ะ ตัวที่ สาม ตัว R มีใครตอบได้อ่าตัว R ตอบเลยจ้ะ
Realize ค่ะ แปลว่า ตื่นรู้ค่ะ
ตื่นรู้ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย ตัวต่อไปตัวที่ สี่ ตัว O อ้าวเชิญเลยจ้ะ
Onward ค่ะ แปลว่ามุ่งไปข้างหน้าค่ะ
มุ่งไปข้างหน้าถูกต้องค่ะ ตัวที่ ห้า ตัว N อ่ะเชิญจ้ะ
Knowledge ครับ แปลว่าความรู้
ความรู้ถูกต้องครับ ตัวที่ หก ค่ะ ตัว G มีใครตอบได้คะ เชิญจ้ะ
Generosity แปลว่าความเอื้ออาทรค่ะ
ความเอื้ออาทรถูกต้องค่ะจำไว้แล้วก็นำไปใช้ให้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
น่าพ่อเธอเคยให้ของโรงเรียนไหมอะ
นิลิน พ่อเราทำงานโรงงาน จะมีเงินที่ไหนไปซื้อของให้โรงเรียน
ขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจจะซักเธออะขอบคุณนะ
มันดูเหมือนติดสินบนมากกว่าปะ การเอาของมาให้ดูแลลูกตัวเองเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
เฮ้ย ทุกคนดูนี่สิ เรากำลัง search หาเกี่ยวกับเรื่องทุจริตใช่ไหม เราเลย search ข้อมูลเล่นๆเกี่ยวกับการซื้อของติดสินบนอะแล้วอยู่ดีๆ ก็จะเป็นลิงก์เกี่ยวกับการฟอกเงินเฉยเลยอะ
การฟอกเงินอาจเกิดขึ้นได้ในสินค้าที่ไม่สูญเสียทางมูลค่า เช่น ศิลปะ รูปวาดที่มีชื่อเสียงดัง หรือสินค้าแบรนด์เนมที่มีราคาแพง
เช่นนาฬิกาแบรนด์เนม
แต่ถ้ามันจริงอย่างที่พวกเราคิดอ่ะ เราก็ควรจะบอกครูสักคนหรือเปล่า
บอกใครอ่ะ แม่งไม่มีใครอำนาจเหนือผู้ใหญ่สักคน
นอกจากเจ้าของโรงเรียน
คุณธนาพร
โอกาสเดียวแล้วว่ะ
อ่าว่าไงคะเด็ก
ๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรกันคะ
คือพวกหนูไม่ได้ตั้งใจจะใส่ร้ายใครนะคะ แต่พวกหนูคิดว่าครูใหญ่ติดสินบนนะคะ
การทุจริตเกิดขึ้นเพราะคนเราไม่รู้จักพอ เชื่อว่าวัตถุจะทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้น แต่ของแพงยังมีสิ่งที่แพงกว่า ของหรูยังมีสิ่งที่หรูกว่า คนทุจริตยังมีคนที่ทุจริตมากกว่า ของขวัญ ชื่อนักเรียน รายได้โรงอาหาร การนำเงินเข้าโรงเรียนอย่างปกติแนบเนียน นอกเสียจากว่าคุณรู้ว่าการฟอกเงินคืออะไร ความโลภไม่มีจุดสิ้นสุด แต่มันจะหยุดเพียงแค่เรารู้จักพอ